คุณเคยเจอไหม คนที่ติดคาราโอเกะแบบกูไม่กลับ เสียงแย่แต่หน้าด้านสุดๆ อย่างชายคนนี้ที่กำลังจะตาย เพราะต้องฟังหัวหน้าร้องคาราโอเกะ
โมกุโระก็ปรากฏตัวขึ้น ยื่นนามบัตรพร้อมจะช่วยคุณให้เป็นนักร้องเสียงทองในค่ำคืนนี้ โมกุโระพาชายคนนี้ไปนั่งฟังดนตรีแจ๊ส บอกว่าผู้คนต่างก็อยากร้องเพลง บางทีการร้องเพลงมันก็ช่วยให้คุณรอดพ้นจากภัยในที่ทำงานได้ เขาเสนอเครื่องคาราโอเกะระดับเทพให้ชายคนนี้ โมกุโระชี้หน้าเขาทันทีว่า คุณต้องใช้มันตามลำพังเท่านั้น
เราถึงบ้าน เมียก็โวยวายที่สั่งของไร้สาระมา แต่ชายคนนี้ไม่สน เขาเริ่มทดลองเครื่องคาราโอเกะ เสียงจากชายคนนี้ก็เปล่งออกมาอย่างน่าทึ่ง ร้องเพราะจนลูกชายและเมียถึงกับอึ้งไปเลยทีเดียว เขาติดคาราโอเกะอย่างบ้าคลั่ง ร้องมันทุกที่ทุกเวลา ร้องจนคล่องคลอ เขากลายเป็นราชาคาราโอเกะประจำผับไปแล้ว วันรุ่งขึ้นหัวหน้าบอกว่าเขาต้องไป entertain ลูกค้าคนสำคัญ พอไปถึงร้านคาราโอเกะ ลูกค้าไม่ยอมร้องหัวหน้าก็หันมาคะยั้นคะยอให้ชายคนนี้ร้องแทน โมกุโระปรากฏกายบนจานไก่ทอด บอกให้ชายคนนี้ร้อง ชายคนนี้ลังเล แต่ก็ต้องทำตาม เพราะความอยากร้องมันคุกคาม ชายคนนี้ขึ้นเวทีร้องเพลงจนคนในร้านร้อง โอ้โห ปรบมือกันเกรียวกราว เขาได้ร้องอังกอร์ซ้ำแล้วซ้ำอีก จนเสียงแหบแห้ง แต่ก็หยุดไม่ได้ ลูกค้าบ้าจี้ไปกับเขาไม่ได้ทำให้อารมณ์เสียแล้วก็เดินจากไปทันที หัวหน้าเดือดสุดๆ ลากคอเขาลงมา แต่เขาก็ยังร้องไม่หยุด เลือดก็ไหลออกมาจากหู เขาได้กินไมโครโฟนเข้าไปจนหมด
หัวหน้าโทรไปด่าเมียเขา เมียบอกว่าชายคนนี้ไม่ยอมออกมาจากเครื่องคาราโอเกะอีกเลย ชายคนนี้ร้องเพลงทั้งน้ำตา เขาติดอยู่ในนั้นไม่สามารถออกมาได้อีกแล้ว โมกุโระยืนมองจากมุมมืด หัวเราะโฮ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  แล้วก็เดินจากไปสู่ความมืดมิด ผู้เสพติดคาราโอเกะก็ต้องทนทุกข์ทรมานตลอดไป